ดวงประจำสัปดาห์นี้ คนเกิดวันจันทร์ สิ่งที่คิดที่วางไว้จะสมหวังดั่งใจ และมองว่าความทุกข์ที่เคยมีจะหายไปเช่นกัน คุณมีโอกาสในการได้เข้างานสังคม ฉลองงานมงคล หรือได้เจอผู้คนใหม่ ๆ เข้ามาค่ะ บางคนสละโสดก่อนสิ้นปีนะ คนเกิดวันอังคาร นอนน้อยแต่นอนหนะไม่ได้นะคะ แนะนำให้พักผ่อนให้เพียงพอ ระวังสุขภาพ ปวดหัว ไมเกรน คิดมาก นอนไม่หลับภูมิแพ้สายตาค่ะ เรื่องที่กังวลมันเป็นเรื่องที่ยังมาไม่ถึง ดังนั้นโฟกัสกับปัจจุบันไว้นะคะ คนเกิดวันพุธ คุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี การเปลี่ยนแปลงนี้มีผลต่อการโยกย้าย ปรับตำแหน่งที่อยู่อาศัยหรือมีโอกาสในการได้ทรัพย์สินมรดกค่ะ คนเกิดวันพฤหัส อะไรที่มันไม่ดีขอให้คุณทิ้งมันไป สิ่งที่ดีกำลังรอคุณอยู่ค่ะ คุณออกมาจากสิ่งไม่ดีเหล่านั้นแล้ว คงเหลือแค่เศษซากความรู้สึก ค่อยๆทิ้งมันไปค่ะ หากนอนไม่หลับแนะนำให้ฟัง ASMR เสียงน้ำค่ะ พลังงานคุณเด่นกับแหล่งน้ำ คนเกิดวันศุกร์ การเงินดีมากค่ะ ได้รับโบนัสได้รับเงินก้อน หากต้องการใช้เงินจะมีคนสนับสนุนในการให้คุณค่ะ ความรักคุณอาจจะยังไม่โฟกัส คุณมีความสุขกับเงินกับตัวเองแบบสดๆ เก๋ๆ คนเกิดวันเสาร์ คุณเป็นที่รู้จักในวงการจากการบอกต่อแนะนำแบบปากต่อปาก ซึ่งคุณจะต้องจัดลำดับความสำคัญให้ดี เพราะอะไรก็เข้ามาหลายอย่าง งานเข้ามาเยอะเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาได้ค่ะทำธุรกรรม แนะนำให้ดูสัญญาอย่างละเอียด คนเกิดวันอาทิตย์ คุณเสน่ห์แรงเป็นพิเศษ มีคนเข้ามาคุณไม่ขาดสาย หากต้องการพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ แนะนำให้เริ่มจากการดูแลตัวเองก่อนค่ะ เช่น เปลี่ยนสีผม น้ำหอม